สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับพบเจอกันแบบนี้นะครับก็มีของอร่อยนะครับกับข้าวกับปลามาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันแล้ววันนี้นะครับเรามีส้มตำนะครับ
ตำแตง
ตำแตงแล้วก็ใส่มะละกอไปด้วยนะครับตำมั่วนั่นแหละใส่แคบหมูด้วยนะครับและวันนี้เราก็มีนี่ปีกไก่ทอดนะครับผม
ปนกันปนกัน อร่อยอร่อย ของโปรดเลยเนาะ
นี่ ของโปรดเอาชิม
ชอบผมชอบปีกไก่
สุก หรือเปล่า
<laughs> อะไรนะ
<laughs> สุกหรือเปล่าไม่รู้
ผมทำระแวงเลยอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้สุกนี่
มีการถามสุก สุก 100% ครับ
คุณผู้ชม
แน่นอน <laughs> มาถามได้ว่าสุกว่าสุกไอ
<laughs> ปีกไก่ทอดเกลือนะครับผมอาจจะไม่กรอบเหมือน ที่เขาทำกันแต่ก็ความอร่อยก็ไม่แพ้
อร่อย
นี่มีขนมจีนกินส้มตำ ช่วงนี้หน้าร้อนกินส้มตำบ่อยหน่อยคุณผู้ชม กินข้าวนี่ไม่อยากจะกินเลยครับผมมันร้อนอ่ะ อยากจะกินของแซ่บๆใช่ของเปรี้ยวๆ
เหมือนกัน มะม่วงเงี้ยกินของเปรี้ยวๆมันกินอร่อยเลยอะ
เป็นมอจับอัน
เคยทำแบบพี่เกมแล้วเหงือกมันแผลก็เลยไม่เอาอีกเลย
เค็มพอดีไหม
เข้าสูตรเลยส้มตำไก่ทอด
หมักอ่ะ
อร่อยอร่อย
หมักพอดีไหม
เยี่ยมเลย เขามีทริคในการกินไก่นะพี่เกมนะ นี่เลยนี่
ฟันหน้าเป็นประโยชน์ จริงๆ
ไม่เกี่ยวกัน
เจ้าที่มานั่งรอแล้วครับผม
ทิ้งมันได้
<laughs> เดี๋ยว
มันจ้องเห็นมาตั้งแต่เมื่อกี้
กินกระดูกไก่อีกอะ ตัวเล็กก็ป่วย เดี๋ยวพาไปหาหมออีกแล้วตอนเย็น
มากินกระดูกไก่หรือเปล่าพี่เกม
ไม่นะมันน่าจะป่วยเป็นอะไรมั้ง
นอนซึมมาคุณผู้ชม
มันไข้หมาตัวน้อยอ่ะ
นอนอยู่ในห้องน้ำผมเดินเข้าไปเมื่อกี้เหลือกตาดู
ต้มยำแซ่บอ่ะ รสหวานปุ๊บแซ่บเลยส้มตำอ่ะ เนาะ
แน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องกินแบบแซ่บๆอย่าไปกินหวานหลายเข้าใจไหม
<laughs>
ไก่เลย
ไก่2 กิโลคุณผู้ชมกินได้หมด
โอ้โห
<laughs>
คนละโลนะ
ลืมมาช้อนมาก็เลยเมื่อกี้
ใช่ผมถามแล้วไงคุณบอกว่า <laughs> นอนอะไรก็ ทำแซ่บมากเลย
มีขนมเส้นแล้วอะ
เส้น อร่อย แซ่บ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  ถ้าไปนั่งแบบกินข้างสระน้ำหรือว่าไปเล่นน้ำอย่าบ่อายบ่
กลัวตก
อย่าไปกลัวห้ามอย่างหรอก เฮาก็นั่งอันนี้ก็เฮานั่งบ่ต้องนั่งใกล้น้ำ
ไก่นุ่มๆ หอมด้วยนะ
หอมมาก
เวลาทอดแล้วก็คลุกแป้งทอดกรอบนิดนึงหนังมันจะกรอบ มาครับผมมา วันนี้เส้นมะละกออาจจะสีเหลืองๆหน่อยมันเป็นมะละกอหน้าแล้งคุณผู้ชมมันสุก
แดดสุกแดด
แดด สุกแดด
มันไม่สุกตามธรรมชาติสุกแดดร้อน
บ้านเรากี่องศาวันนี้
ประมาณ37เมื่อวานร้อนกว่านี้38ใช่ สุดยอดมากเมื่อวาน
สงสารคนทำงานกลางแดดเลยอะ
มาก่อสร้างเงี้ยเนาะ
หักข้าวโพดอะไรเงี้ย
ใช่
เมื่อก่อนโห ผมก็ไปรับจ้างหักข้าวโพดเหมือนกันนะคุณผู้ชมแดดมันไม่ร้อนขนาดนี้ ตอนนี้ผมร้อนจัดเลย
ต้นไม้หายไปเยอะไหมยุคนี้
เยอะมากตอนนี้ตัด
ใช่
เมื่อก่อนต้นไม้เยอะมันก็เย็น ตอนนี้โลกมันก็ร้อนขึ้น
แบบไม่ได้อยู่ใกล้เขาไงใจมันรุ่มร้อนนะคิดถึงเนาะ ถ้าแบบยิ่งอยู่ใกล้มันจะเย็นหน่อยไง อันนี้เราอยู่ไกลไงเนาะ ไก่พี่เกม เปื่อยอร่อย
แต่ช่วงนี้นนท์ผอมนะคุณผู้ชม
หอมมาก
ตั้งแต่มีแฟนอะ
ไม่เกี่ยวครับผมเอง
เกี่ยวจริงๆ
ไม่ใช่
ที่สังเกตดูว่าตั้งแต่มีแฟนนี่ผอมลงผอมลงคุณผู้ชม
ฮะ
ไม่กินข้าวกินปลาไปจุกอยู่บ้านแฟนอะ
ไม่ใช่คือ
รีบกิน
ไม่ครับไม่ให้พูดเลยเอาไม่พูดก็ได้อะ
หลงอ่ะครับผมความหลงอ่ะไม่ยอมกินข้าวกินปลาผอมหมด
หมดตัวแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วอันเนี้ย
ไม่เกี่ยวอะไร
มันไม่อยากอาหารไงมันร้อนอ่ะ
ก็นั่นแหละ จิตใจมันมุ่งอยู่อย่างอื่นไง
บอกกันเถอะ
<laughs> ขนมจีนเหลือ2หัว หมดแล้ว
นี่แหละไก่ที่เรียกว่าไก่
กินไก่กับส้มตำเลย
อร่อย ขาดตับนะกินกับส้มตำต้องกินกับตับ
เดี๋ยวตอนเย็นจะผัดกะเพราตับอยู่ เดี๋ยวได้กินกะเพราตับได้อยากกินกะเพราตับ
ชอบมากผมอะ
ตับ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 เนี่ยนะ
มันอร่อย ฮะ
ตับย้ำย้ำตับ
อ๋อชอบ
ชอบดิใบเนี้ย
โปรตีนในกินมันโตเร็วไงใช่ใช่
ใช่ ใช่ใช่
แผลหายเร็วนะกินตับอะ
ฮะ
แผลหายเร็วด้วย ดีมากๆ แต่ไม่รู้พี่เกมมาถึงตับไปเลยนะ
ตับไก่
อ๋อ อืม
ผัก
ทำไมอร่อยอย่างนั้น
คุณผู้ชม ผักอย่างอ้วนเลยชอบ
ผมกินไก่ไปเยอะมากเลย
เอามาวางนี่ เดี๋ยวมันหล่น วางไว้ตรงพี่เนี่ย นี่นะครับคุณผู้ชมเส้นไม่ค่อยมีครับผมมีแต่เครื่องครับผม มีแต่อะไรไม่รู้ส้มตำของเรา
เส้นอยู่นี่หมดเลย ตำแตงมันหมดเร็ว มันเคี้ยวง่าย
ตำแตงที่ไหนอ่ะ ตำมะกอ ใส่แตงนิดนึง ตำมะซั่ว คืออะแดปอ่ะ
คือจะบอกว่าคือตำยังไงก็อร่อยว่างั้น
ถูกต้อง ไม่พูดเยอะหรอก
ก็อร่อย อร่อย
ไม่มีก้อได้ไหม
ก็มันอร่อยไง
อร่อยสุดนี่ดิอยากมีก้อก็อร่อยมันคือแบบ
มันอร่อยอ่ะมันอร่อย
มัน มันสะกึกนิดนึงอ่ะ
มันสะกึกคืออย่าง
มันละอึก
อร่อยไงคุณผู้ชมอร่อยก็คืออร่อย
อืม
<laughs> โอ้โห ลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ หายไปประมาณเกือบโลตอนนี้
กินไม่ได้ดม หนังอะไร
แต่ว่าจะเป็นปีกนี่มันก็เนื้อเยอะนะพี่เกมเนาะ
เฮ้ ถ้าไก่บ้านน่ะน้อย
เขาเรียกว่า มันใช้งานทุกวันไงมันกระพือปีก เกลี้ยงเลยนะตำ <laughs> อร่อยมาก
มันต้องมีช้อน
กินยากหน่อยเนาะ
เดี๋ยวต้องเอาช้อนมาเหน็บไปต้มน้ำม่วงเลยก่อนคุณผู้ชม ไม่งั้นลืมทุกวันครับผม
หายหลายอย่างแล้วเอามาเหน็บมันเนี่ย
โดนขโมย
มันไม่เอาไกลมันเหน็บก็หาย
มีคนเดินไปเดินมาไงเขาก็หยิบไป
หวีก็หาย <laughs> หายทุกอย่าง
ระวังน้องนิวหายนะ
ไม่หายแล้วครับเขาไม่ทิ้งผมหรอก
เดี๋ยวก็เบื่อ
เขาไม่เบื่อครับ
ขออีกสักปีกนึงคุณผู้ชม
ช่วงนี้รู้สึกพี่เกมกินเก่งมากเลย
หน้าบวมขึ้นไหมเพื่อ
สุดๆเลย
บวมเหรอ
ฮะ
น้ำหนักขึ้นคุณผู้ชม
ต้อง
ควบคุมไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้
ถ้าไปดูคนอื่นถ้าให้คนอื่นมาดูก็น่าจะเขาก็น่าจะบอกว่าอ้วนอ่ะจริง แต่ผมเห็นทุกวันไงก็เลยไม่ค่อยอ้วนไง
อิ่ม
อ๋ออยู่ๆก็อิ่มอะคืออะไรอ่ะ ก็เราอร่อยไหมเหรอ
กะคนมันกินข้าวล้ำอ่ะมันกะอ้วนกันหรอบ่ ลดทำอย่างอ่ะ ต้องลดหรอก ยิ่งอ้วนยิ่งหุ่นหมียิ่งน่ารัก
น้องกูตาอะไรเนี่ยนะไอ้ตากูตาเลย
น้ำลายฟูหมด
ไอ้ตามันน่ารักไง ประมาณนั้น
ตามคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้เขาชอบหุ่นหมีใช่ไหมคุณผู้ชม แบบมี หนังหน้าท้องนิดนึง
หนักหน้าท้องไม่เคยอยากไขมันกะ
ไขมัน
โอเค
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็มากินของอร่อยๆนะครับส้มตำอีกแล้วก็กินได้ทุกวันนะคุณผู้ชมไม่มีเบื่อนะครับผมบรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมกินข้าวก็ไม่อร่อยนะครับติดคอกินส้มตำก็ดีหน่อยนะครับ
ของมันดีอ่ะ
อะไรมองหน้าอะไร
เบาไม่มีแล้ว
มีปัญหา
แต่จริงๆมันกินส้มตำอร่อยกว่า
โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย